โอ้โห เฟมกับฟามาทำอะไรเนี่ย
ว่ายน้ำ
ไปลองว่ายน้ำให้ดูหน่อยจิไป โอ้ ลูกหมาตกน้ำเลย ว่ายน้ำไปโน่นเลย
หนูแตะดินถึงด้วย หนูแตะดินถึงด้วยนะพ่อนี่หนูไม่ถึงถึงก็ถึง ถึง ไปกินข้าวดีกว่า
ว่ายน้ำกับเฟมก่อนดิ อ่ะว่ายอีกว่ายอีก
ป้าแมนนี่นะ
มา โอ้ เฟมทำอะไรนั่น อ้าวฟ้าล่ะ
ขึ้นอยู่
ช่วยเฟมด้วย ช่วยเฟมด้วย
ลูกหมาลูกหมา